ครับวันนี้นะครับ อ่าปลาไดโนเสาร์สองตัวมาเล่นน้ำ เพราะว่าวันนี้อากาศดีแล้วก็น้ำใสมากคลื่นก็ไม่แรง ให้เด็กได้เล่นให้เล่นอ่าน้ำกับคลื่นนะครับ อ่าบรรยากาศรอบๆก็ คนเยอะอยู่เด็กๆลงเล่นน้ำได้ไม่มีธงแดงนะครับ นี่เด็กๆเล่นน้ำนี่ผู้คนเยอะแยะมากมาย ครับ อ่านั่นบรรยากาศบนฝั่งนะครับ โอเคเด็กๆก็ เด็กๆก็เล่นน้ำเล่นเล่นไปกับคลื่นแล้วลองจับหอยดูมันจะมีหอยอยู่นะที่ที่น้ำน่ะ เออเล่นกับคลื่นนะอย่าไปไกลเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าช่วยไม่ทันนะ เออเล่นเล่นไปปังๆลูกเออลองขุดทรายดูตาขุดทรายดูตาเผื่อเจออะไรมั่งเจอปูเจอหอย มันจะมีปูเสฉวนด้วยนะลูก ปูชนิดนี้มันจะจะอยู่ในเปลือกหอยอะ ลองมาจับดูว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ยอันนี้
เออ <laughs> ชิมน้ำดูน้ำมันเค็มอ่ะบอกว่าน้ำเค็มในน้ำทะเลมันเค็ม
ปานี้
อะไรหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเจอหอยเจอหอยมีชีวิตไหมโอ้หอยมีชีวิตอันนี้กินได้นี่ หอยนี้ก็เอาไปกินเลยนี่กินได้นี่หอยนี้นั่นเอาจับไป
มาครับ
เออน้องหน้าไปไหนลาวมันนู้ หน้ามาเล่นน้ำเลยมาเล่นมาเล่นเล่นน้ำกับบังดินนี่ เออไม่ใช่เล่นได้บ่อยที่อ่ะคลื่นมันไม่แรงนี่วันนี้ไม่มีธงแดงเล่นสบายน้ำใส เตรียมแพมเพิร์สมาแล้วด้วยนี่ ไม่เป็นไร เล่นไปเลย เล่นไปเลยป้าป้าดูอยู่ อืม อ่า <laughs> ก็อดซิลล่าสีชมพูกับ ก็อดซิลล่าสีเหลืองไปหาหอยมาอีกแล้วมีอีกไหมอ่ะ ก็เรียกว่าหอยนี้กินได้ไม่รู้หอยอะไรมันอยู่ที่มันชอบอยู่ที่ชายหาดนี่ กินได้นี่หอยนี้นั่น หาดูแต่มีไหม นี่หอยเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดู ไหนกล้องเนี่ย นี่นี่หอยนี้
ถ้าช่างไรจากจุดจุดจุด
อ๋อพบไหม ไอ้นี่หอยไอ้นี่มันมีแต่เปลือกกะลูกมีแต่เปลือก
อืม
อ่ะระวังระวังเดี๋ยวโดนน้ำป้าป้า
กินด้วย
อ่ะกินเลยกินเลยแกะออกมากินเลย น้องหน้าระวังนะลูก มันจะมีไอ้นั้นด้วยนะ banana boat
เห็นแล้ว
banana boat ก็จะขี่ไปขี่มา
เมื่อกี้ที่เห็นแล้ว
เห็นยัง เออเอา อืม หนุกไหมน้องหน้าหนุกไหมหนุกไหม สนุกนะเออปลามาเล่นน้ำทะเลในวันนี้วันที่เล่นได้ อืม เดี๋ยวเราจะเห็น banana boat นะนู่นนู่นมาเลยนู่น banana boat นู่น
อันนี้
เจอหอยอะไร
เฮ้ย
อ๋อหอยตัวเล็กๆเออเอาไปดูน้องหน้ามั่งนู่น ไปแลๆน้องหน้ามั่ง เออวันนี้ให้เล่นน้ำนะวันนี้พิเศษพิเศษ เออ ดิ้นยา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 ให้น้ำมาทางป้าป้าเลยป้าป้าไม่ได้เล่นน้ำ ดิ้นเห็นไหมนุ่น banana boat นุ่น banana boat นุ่นมาแล้วนุ่นอ๋อ banana boat นั่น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 น้องหน้าชอบไหม banana boat นั่นมาแล้วนั่นมาแล้ว banana boat เออ banana แปลว่ากล้วยกล้วยกล้วยกับ boat แปลว่าเรือกล้วย นะน้องหน้านะเออมึงดิ้นอ้าวเออสนุกจังไงวันนี้นะได้เล่นได้เล่นคลื่นน้ำนะเออไดโนเสาร์ตัวนี้วันนี้ดีจังวันนี้ว่าได้เล่นน้ำนี่ เออ ไหนไม่ไปขุดหอยมาให้ป้าป้าอีกอ่ะ ขุดหอยมาอีกเลยได้ไปตำกินกันต่อเดียวนั้นเอาไปใส่เกลือดองเกลือไว้กินหลอยเลย เกลือหอยอันนี้หอยกระพงหรือเปล่าหอยกระพงเนี่ย อืมน้องหน้าอย่าไปไกลนะเดี๋ยวคนจับเด็กเลยพาไปจำไส้กรอก เออ เออเออไปไหนอะ ไปไหนลาวล่ะ ไปไหนลาวอ่ะ อ๋อ เอานะครับ เอานะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ